ตอนนี้ผมก็มาอีกแล้ว ก็เป็นมืดอีกแล้วนะครับ อ้าว ชาวบ้านคนเดิมนี่หว่า ขอเถอะเนาะ นอนก่อน ขอนอนก่อน มา สเกเลตัน อะไรวะเมื่อกี้ เกือบตายเลยสัตว์เอ้ย เลือดก็ไม่รี
คือ
โอ้ย creeper creeper creeper
อมตะ
เมื่อกี้ผมเจออะไรครับทุกคน โอเคนะ โอ้ย ไม่มีฐานเลย อยากลงเหมือง ย่างอาหารกินดีกว่า เมื่อกี้ ทำไมหน้าผมมันเป็นแปลกๆ ดูโต๊ะคราฟดิ โอเคนะครับ ไปต่อ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ครับ อันนี้ก่อนดิ รั้วหิน รั้วหินนั่นเอง มา หินขุดได้ไม่จำกัดนะ โอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะ กับมอดผีเลยนะ แล้วก็ อ้าวโกเลมสู้กับอะไรอีกวะ โอ้โหเลือดอาบเลย โอเคนะ ตรงนี้ก็ใช้หลบผีได้ด้วยนะ
จอเพื่อนมันมันหลายคนนะ เออ แต่มันคือจับเด้อ หลากหลายแบบหาก่อนแท้
Getting low. It'll soon be my time to go. The screen is cracked and I can't see, but I just hope you are listening to my little rhyme. Battery's getting low. It'll soon be my time to go. The screen is cracked and I can't see, but I just hope you are listening to my little rhyme.
โอเคแล้ว
Getting low.
ก็ มา ต่อตรงนี้นะครับ
It'll soon be my time to go. The screen is cracked and I can't see, but I just hope you are listening to my little rhyme.
แล้วก็มาตรงนี้นะ จากนั้นเราก็มาต่อ โอเค แล้วก็ มันจะเรียกว่าแบบ ทำแบบนี้
มันแซ่บสั่งแต่มันมาปรุง
ให้สัตว์ประหลาดให้อะไรโดน damage นะครับ จากบล็อกแมกมานะ
วันนี้คนกำลังหลัง แต่มาเพื่อ มันมาเจีย
เด็กน้อยทุกคนต้องมัก
ตะกี้เราจะพูดกิน จะใช้อุปกรณ์มาคืนเพื่อที่จะให้เกิดทำงาน จะไม่ได้เกิดแบบ
แล้วก็มานะครับ เป็นอย่างนี้นะ ให้พวกสัตว์ประหลาดมันโดน damage นะครับ
นี่จะจำมันนี่ได้ไหม มือที่แล้วนี่ ผู้ใดเนี่ย แดงไอ้เจ้า เนี่ย
โอเคนะครับ
นี่เลยเนี่ย
ทุกคนนะ เรา
พญานาคได้หนึ่งตัว
มานะ ว่ามันจะมืดง่ายๆหรอ หมดไป
Battery's getting low. It'll soon be my time to go.
ทำไมมืดเร็วจังเลยวะเดี๋ยวนี้ ว้าว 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 โทรมากันว่า อ้าวเด็ก มา มันนอนได้ไงวะ ยังมานอนอีกไอเด็กนี่ แต่ใครทำร้ายวิลเลจเจอร์นะครับ ระวังด้วย เดี๋ยวมันจะมีชายแปลกหน้าไปนอนกับคุณ มานะครับ เช้าแล้วนะครับ ทุกคน
เอามันกัน ฟังมาอยู่เลย เนี่ย มันจ้ามัน
ไม่มีเลย ผีกูจะหาได้จากที่ไหนวะ
เหลือใจตอนนั้น
ผีมันหายไปไหนหมดวะ สงสัยต้องลงเหมืองซะแล้ว
ไปเด้อไปเชื่อแล้วของลูกนะ เป็นเบาเท้ามันแน่
ขุดเหมืองนะครับ เราต้องขุดเหมืองแล้วนะ
แต่เขาจะเลือกเกิดถึงปีนึงแม่
ไม่เจอผีเลยมันเป็นอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ย
เออเนาะจนเบิดโตเนาะมันว่าผู้ชายหนุ่มไปไหมเอ๊ะมันก็ไปตั้งเป็นไม่ใจไม่ มานี่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ เอาอ่ะ
มันเบิ้ลมา
โอเคนะ หวังว่าไอ้นั่นผมจะต้องไปยุ่งกับมันดีหรือเปล่า ผมว่านะไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกไอ้นั่น
เป็นว่างใช่ไหมว่างจะถึงมัน
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะครับ หรือว่ามันหันข้างวะ เออใช่มันหันข้าง ถ้ามันหันข้างจะเป็นอย่างนี้ แบบมันจะเหมือนมันไปแล้วนะ หันข้าง โอ้โห ไอ้นี่แม่งโหดจัดไม่ตายซะด้วยอึด อึดมาก นี่ แบบไม่มีอะไรเลยอะ มีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ย
เกิดหน้านี่ จ้าที่ป่วย
โอเคนะครับ
โอ้โอ้โอ้ผู้หญิงน่ะล่ะลูกมันผู้หญิงเหรอที่ป่วยเป็นลูคีเมีย โรคเลือด มะเร็งเม็ดเลือดขาวน่ะเด็กผู้หญิง
มาตัดไม้กันเลยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรดอกเนี่ย แม่งน่ากลัวชิบหายเลยพวกนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น่ากลัวกว่าผีเปรตตอนนั้นอีก กว่าผีเปรตเส้นมาม่า อันนี้ผีเงานะ
เป็นชื่อเสียง
<coughs> โอเคนะครับ ผมจะทำยังไงดี อ่ะ ผมว่าขุดเหมืองนะครับ เป็นทางออกที่ดีที่สุด ถ้าเราจะเจอผีนะ ผมต้องการเจอมันวะ มีผีเงาตัวเดียวอะ ไม่เว้ย ผมต้องการเจอ พูดถึงเจอเลยไอสัตว์ โอ้ย ไอสัตว์นี่ ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเลย ผมขออุดตรงนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมี ตัวอะไรพิลึกกึกกือขึ้นมา ไอ้นี่แม่งทำไมตีไม่ได้วะ โอ้โห สงสารโกเลมเว้ย ฆ่าโกเลม โอ้โห กูขอเอาเสียงลงก่อนแป๊บ นี่ผีใช่ไหม มึงก็ตีกูสักทีดิ กูตีมึงไม่เข้า มึงก็ตีกูไม่เข้าเหรอวะ กูตกใจหมดเลยเมื่อกี้ นั่นก็มาอีกตัว ไอ้สัตว์ มึงปล่อยกูลงได้แล้ว ปล่อย เหี้ยนี่กูทุบบ้านแม่งเลยเนี่ย ดูดิ โอ้โห มาสองตัวแล้ว ทเวิร์กแม่งเลย กูทเวิร์กใส่เลยไอ้สัตว์
มันเลยกวนกัน นี่อยู่แล้วของไผ
กูทุบตรงนี้เลยนะ
ขนม มาซื้อขนมร้านนั้นไปมาเดี๋ยว มีอาหาร ขนมแบบกระนมแบบเนี้ย มันกินขนมไทย กินซ้ำเฮา โอ้ กินอะไรนะ ฟังเขามีไหม เขามีห้องอยู่แต่
เฮ้ย
แม่มัน
น้ำมัน The Boy One โอ้ย ช่วยผมด้วย ผมต้องติดอยู่บนหลังคานี้ตลอดกาลเหรอเนี่ย ไอสัตว์นี่แม่งมากี่ตัวแล้ว
เก็บมากินมันเป็น
นี่มัน The Boy One นี่ เข้ามาดิวะ ไอ้ผีเปรต เส้นมาม่า เปรตตัวเส้นมาม่า เออ ตาย ตายแล้วนะ มา ใครจะเอา โอเค ไอ้ The Boy One นั่นหายไปแล้ว โอเคนะ The Boy One นะครับ หายไปแล้วนะ เฮ้ย มันว้าร์ปมาอยู่ตรงนี้เว้ย ต่อ Yes. Yes. กูเกือบตกเลยเนี่ย โอ้โห มีหลายตัวมาก แม่งหน้าผมเป็นไรเนี่ย มันชอบซูม ดูดิ มันอยู่นั่น มีเต็มเลยอะ ทำยังไงดีวะ <laughs> ช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย สวยสิครับ แม่งลูกกระสุนหมด เติมยังไงวะ เติมอย่างเงี้ย มันเติมไม่ได้ โอ้โห หมดกัน
แต่ตอนนี้ก็ได้ หัวใจข่อยเต้นแบบว่า หายใจบ่อิ่ม เต้นหัวใจวาย
มันเติมยังไงล่ะเนี่ย
เป็นตอนนั้น
อย่างนี้เหรอ
เต้นยามมื้อแลง
อย่างนี้เหรอ
ครูพาเต้นยามมื้อแลงแหม เลิกโรงเรียนแหมเลิกโรงเรียนแล้ว
โอ้โห
เต้นยามมื้อเช้ามันกินหลาย
ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่
เต้นยามมื้อเช้ามันกินหลายแหม ครูพาเต้นตอนแลง แล้วก็กินข้าวแล้วก็บ่กินข้าวแลงนะ แล้วเขาคนเดียวคนบอกเขาไม่ลูกเห็นไม่ลูกเลย เห็นไม่ลูกใส่กับคนบอกเขาเนี่ย กระโปรงใส่บ่ได้เนาะใส่เป็นกระโปรง
ทำไมผมเดินช้าลงวะเนี่ย
ใส่รองเท้าผ้าใบใส่เป็น
ดูเหมือนว่าผมจะโดนคำสาปซะแล้วนะครับ ใครไม่อยากโดนคำสาปนะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอามา เอาปืนมา โยนทิ้งเลย ไม่ต้องการปืนเนี้ย เอาปืนอันใหม่มาเลย ไอ้ โอ้โห มา ที่มันระเบิดดีว่ะ เออ
มันคนของมันจับ เดี๋ยวมันบ่มีหัวเขาเป็นคนโลกเลย
เอาไปกินอีก อย่า โอ้โห มันจะหลบผม
มีคนเรื่องมาเที่ยว มันคนเก่า ต้องระวัง เจ้าของไม่เหลือ
ไอ้เชี่ยนี่มันชอบหลบไป
แต่ไม่
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ระเบิดสิเว้ย เออ ตรงนี้ ตรงนี้ ฮึบ เอาไปกินอีก หมดแล้วนะ เอาไปกินอีก กินอีก ไอเส้นมาม่า นี่แหละ มา ยิงขาเลยครับ ยิงเลยครับ อีกปืนหนึ่งอะ กูยิงขาเลยครับ จังหวะนี้ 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 แล้วก็ยิงผีตัวนี้ด้วย จังหวะนี้ยิงเลยครับ ลูกซองมึงใส่ยังไงเนี่ย แล้วก็อย่างนี้หรือเปล่า มันใส่ยังไงเนี่ย ไอ้บ้า เออ มึงจะเอาลูกกระสุนมาให้กูทำอะไร ขอปืนใหม่ โอ้ย ตอนนี้ผมติดคำสาป โอ้ย ผมเดินช้าแล้ว ผมติดคำสาป แต่ไม่มีวัน ผมต้องปกป้องหมู่บ้านให้ได้ โอ้ย ตอนนี้ โอ้โห มึงเข้ามากันให้หมดเลย ไม่ว่าจะอะไรอะ ชุบ
สองตัวหรือสี่
ไอ้นี่ตายเหรอ
ยัง
โอ้ โอ้ ผมต้องปกป้องหมู่บ้านให้ได้ เอา เอาบักซวย สัตว์นี่ ไม่ใช้ไม่ได้ โอ้ โอ้ แม่งท้อแล้วเว้ย สัตว์นี่ โอเค งั้นเราก็ สู้ด้วยชีวิตละกัน มา
These thin lines were moving towards each other at different speeds until the final speed was
เเข้ามาเลย เย้ ทุกคน ผมสามารถปกป้องหมู่บ้านจากพวกผีพวกสัตว์ประหลาดได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ ผมก็สามารถปกป้องหมู่บ้านจากพวกสัตว์ประหลาดได้นะ เดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาเล่นกันใหม่นะครับ ก็จบ EP นี้แล้วนะ